เช้าวันที่ 25 เมษายน 2554 ครับ บริเวณที่พัก Krunsing ซีวิว Resort อำเภอนบพิตำ จังหวัดนครศรีธรรมราช เช้าวันนี้หมอกหนามากเลยครับ สะพานข้างหน้านี่ขาดนะครับ เนื่องจากเหตุอุทกภัยใหญ่นะครับ มีการสร้างสะพาน ชั่วคราวไว้ก่อนนะครับ ให้ชาวบ้านสัญจรได้ หมอกลงหนามากเลยครับวันนี้